ทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่คนพูดไม่ได้ทำหน้าทะเล้นนะ ไม่ได้ส่อไปทางเรื่องสัปปะดี้สีประดน ใหญ่ยาวอย่างนี้มันคือ กล้วยหอม ก็ไม่เคยเห็น กล้วยหอมอะไรที่มันจะใหญ่ได้ขนาดนี้และยาวได้ขนาดนี้ ซื้อที่ปากคลองตลาด หวีเนี่ย16 ผล 150 บาท ตัดสินใจซื้อแล้วก็หิ้วขึ้นรถเมล์นี่ ไปซื้ออะไรอีกไม่ได้แล้วเพราะมันหนัก เรียกว่าเวลาหิ้วมานี่หน้านี่แทบจะเบ้เลยเพราะว่ามันต้องออกแรงยกกล้วยทำไมถึงซื้อมา เพราะปกติก็ต้องรับประทานกล้วย เพื่อสุขภาพ จะได้มีระบบขับถ่ายที่ดีทุกวัน กล้วยนี่ ทานง่ายและอร่อย แต่ปัญหาของการรับประทานกล้วยหอมเนี่ยนะ มันจะแปลกกว่ากล้วยน้ำว้า เพราะว่ารับประทานมากไม่ได้ในอย่างเนี้ยบางทีครั้งหนึ่งถ้าเป็นผลเดียวนี่บางทีทำให้เราท้องอืดเลยล่ะ ครั้งหนึ่งก็น่าจะได้เกือบผลมันก็ต้องทานไม่หมดอะว่าอย่างนั้นเถอะแต่อันนี้ซื้อมาตั้งแต่วันพุธ บัดนี้เป็นวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์และพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์โอ้ซื้อมาตั้งแต่ดิบตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้สุกแต่ว่าถ้าจะรับประทานตอนนี้ก็ยังฝาดอยู่ กล้วยนี่มีประโยชน์ที่เห็นนี่แน่ๆเลยมันมีวิตามินคือมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมมันก็ต้องมีวิตามิน A ช่วยในเรื่องผิวพรรณคือวิตามินเรียกว่าสารอาหารหลายอย่างดังนั้นเป็นอาหารเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ให้ดูซะ หวีอย่างนี้เขาเรียกว่าหวี ตัดออกมาจากเครือ แล้วเครือเนี่ย มีสัก โอ้โห 55 ไม่ ห้าหกหวีนี่ก็ ลำต้นก็แอ้แล้ว ถ้าไม่มีการค้ำต้นนี่ ก็คงจะล้มเสียก่อนที่กล้วยจะเติบโตเต็มที่